วันนี้ เรามาชมวัดวาอารามกัน การที่ได้ชมวัดวาอารามเนี่ยเมื่อเราได้เดินเที่ยวได้กราบพระอะไรเสร็จแล้ว เราก็ กลับไปทำภารกิจใดๆของเรา ตามปกติประจำวันเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสใช่ไหม เช่นเดียวกัน กับการที่ เหมือนกับเราเห็นโรงงานโรงงานหนึ่ง เรามีความสนิทสนมกับเจ้าของโรงงานนั้น แต่เราก็ไม่ใช่เป็น ประธานหรือผู้จัดการเจ้าของโรงงานนั้น โรงงานนี้ มีระบบ เครื่องจักรต่างๆอยู่ข้างในเนี่ย5ระบบ คือระบบ แห่งความสุขความทุกข์ความเฉยๆระบบหนึ่งระบบความจำระบบหนึ่ง ระบบ คิดปรุงระบบหนึ่ง แล้วก็ ระบบสัมผัส ระบบหนึ่ง แล้วก็ระบบที่แพ็คมาเรียบร้อยแล้ว เป็นระบบของ แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคือเป็นสินค้าพร้อมออกขายแล้วก็เป็น ระบบของอารมณ์ระบบหนึ่ง แล้วก็โครงสร้างของโรงงานนั้นน่ะ สร้างขึ้นมา ด้วย ธาตุดินน้ำไฟลมไปประกอบกันจนเป็นโรงงาน เราก็อยู่ มีความสนิทสนมเป็นมิตรภาพกับโรงงานนั้นน่ะ แล้วเราก็เห็น ความวุ่นวายอะไรมากมายที่มันเกิดขึ้นในโรงงานนั้น ไม่ว่าคนงานจะประท้วงหรือทะเลาะกันก็ดี หรือไม่ก็ เราก็เห็นความผิดพลาด ความทรุดโทรมความพังลงไปในประตูทั้ง6ของโรงงานประตูทั้ง6เนี่ยเขาเข้มงวดมากนะ ในประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสินค้าที่จะส่งเข้ามาได้ ถ้าเป็นสินค้าทางรูปเนี่ยเขาให้เข้าประตูตาอย่างเดียวสินค้าทางเสียงที่เป็นวัตถุดิบที่จะเข้ามาแปรรูปในโรงงานเนี่ย ก็จะต้องเป็นสินค้าทางเสียงเมื่อจะเข้าต้องเข้าทางประตูหูอย่างเดียว สินค้าทางกลิ่นจะต้องเข้าทางประตูจมูกอย่างเดียวสินค้าทางรสจะต้องเข้าทางประตูลิ้นอย่างเดียวสินค้า แห่งการสัมผัสเนี่ย ต้องเข้าประตูทางกาย แล้วก็สินค้าทางอารมณ์เนี่ย คือ ชื่ออะไรต่างๆที่ แพ็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องเข้าไปสู่ประตูของใจอย่างเดียวแล้วก็เห็นการทรุดโทรมของมัน การทรุดโทรมของมันเพราะเราใกล้ชิดกับเจ้าของโรงงานเนี่ยเราก็ไปเที่ยวชมอะไรในโรงงานของเราทุกวันน่ะเนี่ยนะโรงงานของคนที่รู้จักเราอะ ไปเที่ยวไปชม แล้วเราก็ออกมาเราก็ไม่ได้ไปตู่เอาว่าเราเป็นเจ้าของโรงงานนั้น เราก็เห็นว่าเดี๋ยวประตูทางตาพังบ้างอย่างเงี้ย อันเนื่องจากตาฝ้าตาฟางอะไรไปประตูโรงงานนี้พังแล้วก็ไปช่วยเขาซ่อมแซมนะไปช่วยเขาซ่อมแซมเขาก็ให้แว่นตาของเรามาตอบแทนเพื่อที่เราจะไปดูอะไรได้ชัดเจน ขึ้น ในลักษณะอย่างเงี้ยเราก็จะได้สิ่งตอบแทนจากสิ่งตรงนั้นแล้วบางสิ่งที่เขาให้เราก็ไม่เอาเราก็ไม่รับ บ้างก็ได้อย่างเนี้ยนะเราไม่จำเป็นต้องรับทุกอย่างแต่เราก็เป็นมิตรภาพอันดีกับเขานะไม่รับก็คือไม่รับ แล้วก็ไม่ปฏิเสธ <laughs> อย่างนั้นน่ะแต่เราก็ไม่ได้หยิบอะไรในสิ่งที่เขาจะให้มาเป็นของเรา เราก็ไม่ต้องมีความทุกข์ใช่ไหมเหมือนกับมาเที่ยววัดอย่างเงี้ยให้ดูวัดวาอารามต่างๆเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสเราก็ไม่ต้องมารับภาระหน้าที่อะไรแบบเจ้าอาวาสใช่ไหม มีงาน ใดๆก็ดีก็มันก็เป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสเราไม่ต้องมาให้ศีลแทนไม่ต้องมาเทศธรรมไม่ต้องมาจัดเตรียมสถานที่ อะไรให้ เหมือนกับอย่างพระใช่ไหมเช่นเดียวกันกับเราเห็นโรงงาน แห่งเขามีความวุ่นวายอะไรต่างๆนั่นน่ะมันก็เช่นเดียวกันแล้วก็ เพียงแต่ช่วยเหลือ ประคับประคองสิ่งใดได้เราก็ช่วยเหลือไปอย่างเนี้ยอย่างธาตุทั้งสี่ตรงไหนมันชำรุดทรุดโทรมอะไรต่างๆเราก็ไปช่วยเขาซ่อมแซมได้นะเราก็จะได้สิ่งตอบแทนอะไรมาเพื่อที่เราจะได้มาใช้สอยในชีวิตประจำวันของเราอ่ะเนี่ยเช่นเดียวกัน มันก็เหมือนกับ ที่เราได้สัมผัสอะไรประจำวันอย่างเงี้ยมันเป็นโรงงานที่มันมีเครื่องจักรแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม มีเครื่องจักรทั้ง5ระบบอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็เราเห็นสินค้าส่งเข้าออกทั้งวันทางประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างเงี้ย เราอยู่ข้างๆโรงงานนั้นน่ะจนเราสนิทสนมกับเจ้าของโรงงานแล้วเราก็คิดว่าโรงงานเนี้ยเป็นของเรา คิดว่าเป็นโรงงานนี้เป็นของเราเลยเวลามีปัญหาทางด้าน โรงงานเนี้ยไม่มีงานจ้างเข้า มีความทุกข์ใจใดๆเราก็นึกว่าเป็นเราเลย เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ในช่วงใดที่คนงานในโรงงานนั้นเกิดการวิวาททะเลาะเบาะแว้งกันเราก็นั่งกุ้ม ใจว่า ตรงนั้นเป็นโรงงานเราแล้วก็เป็นปัญหาของเรา เนี่ยอย่างเงี้ยทั้งๆที่มันเป็นโรงงานของเพื่อนเราที่อยู่ติดกับที่พักอาศัยเราเราสนิทเราคุ้นเคยจนเราคิดว่าโรงงานเนี้ยเป็นของเราแล้วปัญหาต่างๆมันก็ เป็นของเราในลักษณะแบบนี้ลองคิดดูสิถ้าลักษณะแบบนี้ มันจะเหนื่อยยากเพียงไร แล้วโรงงานนี้วันหนึ่งก็จะต้องทรุดโทรมลงไป เพราะว่าการตั้งของโรงงานมันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้เมื่อการตั้งของโรงงานไม่สามารถที่จะอยู่ได้คนงานก็ต้องย้ายไปหาที่ทำงานในโรงงานใหม่เนี่ยมันลักษณะอย่างเงี้ย แล้วเราก็ จะว่าเป็นของเราได้ยังไง ระบบต่างๆเนี่ยมันก็เสื่อมโทรมของมันไปแล้วก็พังของมันไปนะ มันก็เป็นในลักษณะอย่างนี้เปลี่ยนแปลงไปรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็ ไปทำโรงงานใหม่แล้วก็มีระบบตรงนี้ทั้งหมดเหมือนเดิม เราก็ไปอยู่ใกล้โรงงานนี้เหมือนเดิม บังเอิญในสถานที่ตรงนี้เขาเวียนคืนหรืออะไรเนี่ยเราก็ย้ายไปอยู่ข้างโรงงานนี้เหมือนเดิมแล้วก็ไปสนิทสนมกับ คนที่ทำโรงงานนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็คิดว่าโรงงานนั้นเป็นของเราอีก เนี่ยแล้วก็ความวุ่นวายอะไรต่างๆความเสื่อมโทรมของ โรงงานเนี่ยก็ย่อมที่จะมีเหมือนเดิมมันเป็นในลักษณะอย่างนี้คล้ายๆกันเลย นะคล้ายๆกันนี่คือสิ่งเปรียบเทียบไงเปรียบเทียบให้เราเห็นว่า สิ่งที่จรเข้ามาจากประตูทั้ง6เนี่ย เป็นทางด้านตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรพวกเนี้ยมันเป็นวัตถุดิบที่ส่งเข้าในโรงงานแล้วก็เกิดการแปรรูปด้วยมีความทุกข์บ้างความสุขบ้างความเฉยๆบ้างเนี่ยจำได้ในสรรพสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยในรูปประพันธ์สันฐานและชื่อของมัน แล้วก็มีการ เข้าเครื่องปรุงรส แบบเนี้ย ปรุงรสให้มันเป็นอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ส่งเข้าไปผู้ตรวจสอบว่าจะผ่านอย.ไหมนะรสชาติเป็นยังไงมีความปลอดภัยไหมในลักษณะแบบเนี้ย เราก็ จะไปทุกข์ไปร้อนอะไรกับสิ่งพวกนั้น นะเราคิดว่าเราเป็นเจ้าของโรงงานเราถอยออกมาสักหน่อยนึงแล้วดูทางด้านของความเป็นจริงว่าในเมื่อโรงงานเขาเปิดเขาขับเคลื่อนอะไรของเขาเนี่ย ใช่ไหมเราไม่ใช่ต้องไปทำอะไรเลยแล้วเมื่อมันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะทำไมเราต้องไปทุกข์กับโรงงานนี้ด้วยต้องไปทุกข์กับปัญหาต่างๆในโรงงานนี้ทำไมถึง ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมปัญหาต่างๆในองค์กรในลักษณะแบบนี้ที่มันเป็นโรงงานเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมากมายนะเดี๋ยวเครื่องจักรตัวนู้นก็ชำรุดตัวนี้ก็พังไหน คนงาน อุปนิสัยแต่ละคน ก็ไม่เหมือนกันวัตถุดิบที่ส่งเข้ามาได้มาตรฐานมั่งไม่ได้มาตรฐานมั่งอะไรในลักษณะอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้อง ไป ทุกข์อกหมองใจกับสิ่งพวกนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ โรงงานของเราเลย ก่อนที่เราจะดูได้ว่ามันไม่ใช่โรงงานของเราอ่ะ ก็ลองสังเกตดูว่าในการที่เวลาเขาทำงานอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานของเขาไปเองอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับเขาเห็นอะไรเขาก็รู้ของเขาไปเองเนี่ยคือการทำงานของเขาเดี๋ยวก็ ประตูตาเปิดเขาก็มี สินค้าวัตถุดิบส่งเข้ามาประตูหูมันก็เปิดรับอยู่ตลอดเวลาในการทำงานมันก็เข้ามาประตูลิ้นมันก็เข้ามาในบางเวลาอย่างเงี้ยส่งของเข้าอยู่ตลอดประตูกายรับสัมผัสหนาวเย็นอุ่นร้อนอ่อนแข็งอะไรต่างๆมันก็ส่งวัตถุดิบเข้ามาอยู่ตลอดเวลาประตูใจ มันก็ส่ง เรื่องอารมณ์ทางใจเข้ามา อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นการทำงานโดย ปกติโดยธรรมชาติของโรงงานนี้เขาเป็นแบบนี้นะเขาเป็นแบบนี้เพียงแต่เรา สังเกตเห็นนะว่าการทำงานเนี่ย มันเกิดขึ้นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะไปแทรกแซงอะไรได้ในสิ่งเหล่านั้นเพราะเราไม่ใช่เจ้าของโรงงาน เมื่อเราไม่ใช่เจ้าของโรงงานเราก็จะเห็นความชำรุดทรุดโทรมความแปรเปลี่ยนบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีในที่สุดโรงงานนี้ก็ ดับสลายไป ย้ายที่ย้ายทาง ยกเลิกกิจการอะไรไปในลักษณะอย่างเงี้ย มันก็เป็นของมันแบบนั้นเอง มันไม่ใช่ว่า มันจะเป็นอะไรต่อเราอย่างเงี้ย เห็นอย่างที่เราเห็นน่ะจะเป็นร้านค้าร้านขายบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆเราดูข่าวเนี่ยใช่ไหมเราก็เห็นว่าบางที่ก็ประสบผลสำเร็จบ้างบางที่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จบ้างนะ ทั้งประสบผลสำเร็จและไม่ประสบผลสำเร็จเราก็เป็นเพียงแค่ผู้ดูเท่านั้นในทางด้านข่าวสารใช่ไหมเราก็ไม่ใช่ต้องไปทุกข์ใจอะไรกับเขาว่าโดนฟ้องร้อง200ล้าน300ล้านอะไรแบบนี้ธุรกิจล้มละลายใช่ไหมเราก็แค่ดูข่าวเท่านั้น เนี่ย มันไม่ต่างกันหรอกที่เพียงแต่เราเป็นผู้ชมและไม่เข้าไปเป็นประธานและผู้จัดการในโรงงานแห่งความทุกข์นี้ เท่านั้นเอง แล้วก็ เราคิดว่ามันเป็นโรงงานของเราไปแล้วในตอนนี้ใช่ไหม ปัญหามันอยู่ตอนนี้เราคิดว่าไอ้โรงงานแห่งความทุกข์เนี่ยที่มีระบบ5ระบบมีประตู6ประตูเนี่ยรับสินค้าต่างๆจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์เข้ามาเพื่อแปรรูปในลักษณะอย่างเงี้ย เมื่อเราเชื่อไปแล้วว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เมื่อเราเชื่อไปแล้ว เราก็ต้องมาแกะรายละเอียดดูว่า เอ้า มันเป็นของเราจริงไหมถ้ามันเป็นของเราจริงเราต้องสั่งการได้สิใช่ไหม เราต้องสั่งการได้ไอ้ ประตูตาเนี่ยรับแต่สินค้าที่เป็นรูปสวยๆเท่านั้นนะ รูปที่ไม่สวย ไม่พอใจฉันเนี่ยอย่านำ เข้ามา สู่ในกระบวนการผลิตให้เข้ามาถึงใจได้ นะเสียงซึ่งเป็นวัตถุดิบที่จะส่งเข้ามาทางหูเนี่ย มันจะต้องเป็นเสียงที่ไพเราะเท่านั้นนะ ถึงจะเข้ามาบรรจุภัณฑ์ได้แล้วส่งไป ที่ห้องตรวจสอบทางใจได้อย่างเนี้ย สัมผัสต้องได้สัมผัสที่ ที่เราชอบอะเท่านั้นสัมผัสที่เราไม่ชอบ มันจะต้อง ไม่ต้องรับเข้ามาเราต้องสั่งการได้แล้วก็โรงงานเนี้ย เราต้องสั่งการได้ ว่า สีอย่าเศร้าหมองนะ ต้องปูนต้องไม่กระเทาะนะเหล็กต้องไม่เป็นสนิมต้องแข็งแรงตลอดไป <laughs> อย่างเนี้ยมั่นคงถาวรตลอดไปทำกิจการด้วยความราบรื่นตลอดไป เราไม่สามารถเข้าไปสั่งอะไรได้เลยเนี่ยพอเข้ามาเห็นกฎเกณฑ์ตรงนี้เราก็จะเข้าใจว่าเอ้า มันไม่ใช่ของเรานี่นะมันเป็นของมันอย่างนั้นเองในลักษณะแบบนี้มันก็จะเริ่มเข้าใจเมื่อมันเริ่มเข้าใจแล้วก็มาแกะ รายละเอียดดูในระหว่างที่ สินค้าเข้ามาส่งเนี่ย นะถ้าสินค้าทางรูปเข้ามาส่งเนี่ยประตู ตาเปิดรับในสินค้านั้นพอเข้ามาส่งแล้วสู่การตรวจสอบว่านี่คือรูปอะไร แล้วก็ จะต้องนำรูปนี้ ไปทำอะไรต่อไปเนี่ยเมื่อเราเห็นขบวนการแบบนี้เราจะเข้าใจเลยขบวนการแห่งการสั้นๆเนี่ยไม่ว่าแต่เข้าทางประตูไหนจะต้องผ่านขบวนการแบบนี้ทางนั้น ตอนแรกรู้ก่อนว่าของที่จะมาส่ง ใช่ไหม ในประตูนี้จะต้องเป็นแบบนี้แล้วมันคืออะไร <laughs> นี่พอมันคืออะไรปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะไปสู่การปรุงแต่งเป็น อาหารการกิน อะไรก็แล้วแต่ที่มันไปปรุงแต่งจนมันเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันพร้อมที่จะส่งขายแล้วเนี่ย มันก็ส่งเข้าไปที่ประตูใจ นะไปในคลังสินค้าตรงนี้ส่งเข้าไปในประตูใจนะ เพียงแต่เราเห็นระบบตามธรรมชาติมันต้องเห็นทุกวันต้องเห็นทุกวันใช้ความถี่เห็นทุกวัน เพื่อความเข้าใจไงว่าโรงงานเนี้ย ไม่ใช่เราเป็นผู้จัดการนะเราไม่ใช่เป็นผู้จัดการแต่เราเป็นมิตรไมตรีโดยที่ไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งไม่ไป ขัดแย้ง หรือวางเงื่อนไขอะไรกับโรงงานตรงนี้ เราก็อยู่กับเขา โดยความสมบูรณ์แบบอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะ สามารถพึ่งพาอาศัย โรงงานนี้ได้นะ ในการ ใช้ประตูการเข้าออก ของตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ แล้วเราก็สามารถที่ จะได้ส่วนต่างๆจากที่เราได้ช่วยดูแลทางประตูทั้ง6นะเหมือนกับเราเป็น ฝากบ้านหน่อยนะมีอะไรช่วยดูด้วยในลักษณะอย่างเงี้ยนะแล้วก็ จะเข้าออกประตูใดก็ได้หมดนะเพราะเราสนิทสนมกับเจ้าของโรงงานมากน่าจะหยิบใช้สอยสิ่งใดในสิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตสิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นที่มัน กินแล้วมันแสลง ต่อเธอเธอก็ไม่ต้องเอาไปนะสิ่งไหนที่ไม่แสลงต่อเธอเธอก็เอาไปนะเนี่ยในลักษณะอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นประโยชน์ของเราด้วยใช่ไหมเป็นประโยชน์ของเราด้วยแล้วก็ คือว่าสมบูรณ์แบบ ทั้งเจ้าของโรงงานทั้งเราอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อการเรียนรู้ มีไว้ให้เราเรียนรู้อ่ะในโรงงานเนี้ยมีไว้ให้เราเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของมันอย่างนั้นเองในลักษณะแบบนี้ คือ เรียนรู้เพื่อเข้าใจอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง นะที่เราไม่ใช่เป็นเจ้าข้าวเจ้าของในสิ่งที่มีความแปรปรวนมีความวุ่นวายมีความขัดเคืองอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีความ ทรุดโทรมเสื่อมสลายไปตามที่สัมปทานที่เขา ทำสัญญาเช่ากันไว้ กี่ปีบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะเราก็เข้าใจ ของมันไปตามนั้นอ่ะวันใดโรงงานนี้จะพังทลายไปจะเจ๊งไปจะรื้อถอนไปมันก็ ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ใช่ไหม มันก็ไม่เกี่ยวอะไร เรา ไม่มีอะไรที่จะต้อง ไปแบกรับ ภาระหนี้สิน ต่างๆหรือความวุ่นวายอะไรต่างๆเราเป็นเพียงผู้ช่วยผู้ดูแลและผู้อาศัยประโยชน์ กับโรงงานแห่งนี้ก็เท่านั้นเอง นะวันข้างหน้าเขาจะขายทอดตลาดไปหรือมันจะทรุดโทรมเป็นตึกร้างไปไม่มีคนทำงานไม่มีเครื่องจักรอะไรมันก็ ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ลักษณะแบบนั้นนะไม่เกี่ยวอะไรกับเราเราก็ไม่ได้พังไปกับมันอย่างเงี้ย เพียงแต่ ความเข้าใจเท่านั้นเองเมื่อเข้าใจแล้วมันก็ อย่างนั้นแหละเมื่อเข้าใจแล้วความสบายใจในสินค้าที่มันถูกต้องก็เรื่องของมันความไม่สบายใจเข้ามาคือสินค้าที่ไม่ถูกต้องก็เรื่องของมัน มันก็เป็นเรื่องของโรงงานเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะหน้าที่เราก็ อาศัย เพื่อเป็นประโยชน์โรงงานนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้ของเราเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่ของเรา <laughs> เท่านั้นแหละ เรียนรู้ให้มันเข้าใจว่าไม่ใช่ของเรา ทางกายเปิดประตูรับนะ รับอะไรอ่ะรับสัมผัส มาลมมาสัมผัสเปิดประตูรับรู้ว่าตอนนี้วัตถุดิบทางด้านลมส่งเข้ามาในลักษณะอย่างนี้ ก็เกิดการกระบวนการของมันไปตามธรรมชาตินะ ว่ากระบวนการนี้จะเข้าสู่ประตูใจได้ไหมอย่างเงี้ยโดยมากมันก็ทำกระบวนการตามนี้แล้วก็เข้าไปสู่ใจเลยอ่ะนะแล้วก็แยกแยะเลยมันชอบใจมันก็เป็นสุขมันไม่ชอบใจมันก็เป็นทุกข์อะไรในลักษณะนี้ก็คือปัญหาต่างๆในสินค้าและในการตลาด ในการบริหารบุคลากรในการบริหารซึ่ง องค์กรในการบริหารซึ่ง วัตถุดิบ อะไรต่างๆบริหารเครื่องจักรบริหารบุคคลอะไรในลักษณะอย่างนี้นะบริหารในการโฆษณาบริหารการตลาดมันก็ ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับเรานะเราไม่ใช่เป็นผู้หุ้นส่วนหรืออะไรแต่เราอาศัยเท่านั้นเอง ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้แหละเจริญพรชมวัดวาอารามกันต่อ